พาณิชย์ตากแถลงข่าวการจัดงาน มหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมาสานสัมพันธ์การค้าสองประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thailand Myanmar Border Trade Fair สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อเปิดประตูการค้าชายแดน พร้อมเดินหน้ายกระดับพัฒนาศักยภาพสินค้าส่งออกเมียนมาค่ะ
ที่ห้องจันผาโรงแรมตากอันดามันรีสอร์ทอำเภอเมืองตากจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมาสานสัมพันธ์การค้าสองประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thailand Myanmar Border Trade Fair สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อผลักดันกลุ่มผู้ประกอบการค้าชายแดนเปิดประตูการค้าพร้อมเดินหน้ายกระดับพัฒนาศักยภาพสินค้าส่งออกเมียนมาโดยมีนางสาวปาริชาติพงษ์พันเทาพาณิชย์จังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้เนื่องด้วยจังหวัดตากโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดตากได้กำหนดจัดงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมาสานสัมพันธ์การค้าสองประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thailand Myanmar Border Trade Fair สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ภายใต้วิสัยทัศน์ในการนำประเทศไปสู่ความมั่นคงยั่งยืน ด้วยการพัฒนาประเทศไทยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการยกระดับผลิตภาพ และใช้นวัตกรรมในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับงานดังกล่าวภายในงานจะมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าจังหวัดตากและกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งที่มีศักยภาพสูงและเหมาะสำหรับการเพิ่มศักยภาพการค้าชายแดนให้กับจังหวัดตากรวมทั้งนักธุรกิจที่สนใจส่งออกสินค้าสู่ต่างประเทศหรือกำลังมองหาสินค้าคุณภาพเกรดพรีเมียมเพื่อจัดจำหน่ายโดยจะได้พบกับผู้ประกอบการโดยตรงที่เลือกสรรสินค้ามาจัดให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อในราคาถูกรวมถึงมินิคอนเสิร์ตจากเก่งทัชยะเอกโชคชัยหญิงทิติกาเลดี้สีดาและเจเน็ตเขียวการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำวันพร้อมกิจกรรมสินค้านาทีทองช็อปลุ้นรับของที่ระลึกมากมายพิเศษสุดกับการลุ้นรับทองคำและเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกวันสำหรับผู้เข้างานที่มียอดซื้อสินค้าทุกสองร้อยบาทอีกด้วยนอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการนักธุรกิจไทยเมียนมาจับคู่ธุรกิจ Business Matching เพื่อสนับสนุนมูลค่าในการจัดจำหน่ายสินค้าในอนาคตขณะเดียวกัน ยังได้เพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการ โดยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดความรู้ถึงโอกาสทางการค้า และการลงทุนระหว่างประเทศให้กับผู้ประกอบการ ในพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ณ ห้องจันผาโรงแรมตากอันดามันรีสอร์ท อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก โอกาสนี้จึงขอเชิญชวนประชาชนทั่วไป นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจที่สนใจ มาร่วมงานมหกรรมการค้าชายแดนไทยเมียนมา สานสัมพันธ์การค้าสองประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Thailand Myanmar Border Trade Fair สองพันยี่สิบเอ็ด ณ บริเวณลานอเนกประสงค์ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก โดมแอร์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีด้วย